สำหรับพ่อบ้านแม่บ้านที่กำลังหารถใช้ รับส่งนักเรียนหรือว่าจ่ายตลาดนะคะ หรือใช้ในกรุงเทพหรือใช้ต่างจังหวัดนะคะ วันนี้รถบ้านพลอยขวัญมีนำเสนอนะคะ เป็น Toyota ALTIS หนึ่งจุดแปด ตัว E Sport นะคะ คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะคะ คันนี้ออกห้างเนี่ยอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท วันนี้รถบ้านพลอยขวัญนะคะ จัดให้อยู่ที่ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น คันนี้เป็นรถบ้านด้วยนะคะ ซื้อสดไม่เสียแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ รถไม่ช้ำ แล้วบำรุงการรักษาเนี่ยดูแลเจ้าของเก่าดูแลอย่างเต็มที่นะคะ แล้วมีรอยสะเก็ดหินภายสีภายนอกเนี่ย ทางรถบ้านพลอยขวัญเก็บให้แล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าที่จะเอาไปใช้ใหม่เนี่ยนำไปใช้ใหม่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูด้านภายนอกและภายใน ลูกค้าเอาไปใช้ได้แบบสบายใจนะคะ เรามีทีมงานดูแล ก่อนที่เราจะรับซื้อรถเข้ามาหนึ่งคันนะคะ เราต้องมีช่างของเรานะคะ ประสบการณ์เนี่ยมากกว่า สิบห้า ปี ไปซื้อนะคะว่ารถคันนี้มีชนหนักไหม มีคว่ำไหม น้ำท่วมไหม เพราะว่าถ้าลูกค้าไปตรวจเจอนะคะ เรายินดีรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะคะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย เพราะฉะนั้นแล้วมั่นใจได้นะคะว่ารถบ้านพลอยขวัญคัดสภาพมาให้ ลูกค้า พ่อค้า แม่ค้า ทั้งหลายนะคะ เราคัดสภาพเกรด A มาให้แล้วนะคะ คันนี้นะคะ ก็คือเขาจะตกแต่งออก ติดสเกิร์ตรอบคันเนี่ยออกห้างมาเลย ก็คือมันจะเป็นตัว Minor Change เขาเอาตัว E เนี่ย มาเปลี่ยนโฉมนะคะ แล้วก็เป็น E Sport นะคะ ก็คือเหมือนกับว่าเป็น Minor Change ปรับสเกิร์ต ปรับไฟอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านภายในกันนะคะ นี่นะคะ ด้านภายในของเขานะ ลูกค้า อ่ะ เดี๋ยวเบาเสียงกันนิดนึงนะคะ ภายในของเขาก็เป็นเบาะหนังนะคะ นี่กว้างขวางมากๆนะ ไม่มีริ้วรอยใดๆเลยทั้งสิ้นนะคะ นี่ ด้านตกแต่งโครเมียมมาด้วย <laughs> นะ เป็นพลาสติกตกแต่งแบบโครเมียมนะคะ นี่ ซี ดี เอ็ม พี สาม ใช้ได้ทุกอย่าง แล้ว พวงมาลัยของเขานะคะ สามารถปรับโหมดได้นะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง หรือว่าเราจะเล่น ซี ดี อะไรอย่างเงี้ย เราปรับที่พวงมาลัยได้เลย ด้านหลังก็มี Paddle Shift ให้ด้วยนะคะ ไฟ ทุกอย่างนะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสน สองหมื่น กิโลเท่านั้น ลูกค้าวิ่งน้อยมากๆนะ ลูกค้าจ๋าวิ่งน้อยมากๆ ออปชั่นบอกเลยว่าครบนะคะ จัดเต็ม ออปชั่นก็คือครบทุกอย่างนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่เห็นหนิงในคลิปนี้นะคะ หนิงมี warranty แถมให้นะคะ ซ่อมศูนย์สองปี หรือ สองหมื่น กิโล หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า รายการ โทรหาหนิงได้นะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ เก้าเก้า สี่ศูนย์แปด สอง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  ด้านระบบโครงสร้างหน้าของเขานะคะ ก็คานเดิมนะคะ นี่ลวกพวกรอยเวลาที่เรามาซื้อรถมือสองกันเนี่ย เราก็จะต้องสังเกตพวกรอยสติกเกอร์ หรือว่าเอ่อพวกรอยเม็ดอาร์ตต่างๆเนี่ยอยู่ครบไหมใช่ไหมคะ เนี่ยอย่างใบมอกอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยเราเวลาเราจิกเนี่ยเราลิปจิกเข้าไปเนี่ยมันก็จะนิ่มๆนะคะ ถ้ารถไม่มีการชนมานะ เนี่ยมันจะนิ่มๆ ถ้ารถชนมามันจะแข็งๆนะ อันนี้จากประสบการณ์ที่หนิงอยู่เต็นท์รถมามากกว่า สิบ ปีนะ ห <laughs> นิงก็ดูรถไม่ค่อยเก่งนะคะ แต่ถ้าลูกค้าสนใจรุ่นนี้จริงๆเนี่ยลองเข้ามาเทสขับได้นะคะ คันนี้จะบอกว่า ไปเป็นรถที่เครื่องพันแปดก็จริง แต่ว่าไม่ได้ว่ากินน้ำมันนะคะ อัตราการกินน้ำมันของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สิบสามถึงสิบห้า กิโลลิตรนะคะ ถือว่าคือเป็นรถที่ขนาดใหญ่สปอร์ต น้องๆแคมรี่บอกเลย ออปชั่นค่อนข้างที่จะจัดเต็ม ออกห้างเนี่ยจะบอกว่าแพงมากๆ วันนี้ให้คุณเป็นเจ้าของได้แล้วนะคะ ในมือสองเนี่ยราคาแบบผ่อนสบายมาก หกพัน กว่าบาทเท่านั้นเอง คือใครหารุ่นนี้อยู่นะคะ แล้วสีจะบอกว่าสีเนี้ยจะบอกว่าสีสวยนะ มันแบบ มันดูแบบ มันไม่ได้ดูแก่เกิน ห <laughs> รือว่า เออ หรือฉูดฉาดเกินไปอะไรประมาณนี้ค่ะ มองว่าเป็นสีที่สวยแบบสวยระดับหนึ่งเลยอะ ชอบนะจริงๆ ชอบ ชอบรถสีนี้